ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องlungperthห้าเก้าเจ็ดแปดพาไปชม ก็มา ห้างกันครับ วันที่ สิบหก มิยอนี่เองครับวันหวยออก เพิ่งคลายล็อก ก็เลยมาเดินห้างกันหน่อย ดูว่าเป็นยังไงบ้าง คนเยอะหรือยัง ก็มีโอกาสมาแถวเดอะมอลล์ แถวบางกะปิ ที่นี่ก็ มีสิ่งที่ต้องการชมอยู่ ปลาช่อนอเมซอนครับ ในห้างครับ หลายคนอาจจะเคยมาและเคยเห็นแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาตามดูว่ายังอยู่กันไหม แต่ก่อนเยอะมากนะ ตัวใหญ่ ก็เดินชมกันไปเรื่อยๆครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามนะครับ subscribe ช่องลุงปื๊ดห้าเก้าเจ็ดแปดพาไปชมนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับเยอะๆขอบพระคุณครับ เชิญชมครับ ก็จะเป็นจุดมุมน้ำตกที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจฮะ ก็ยังมีอยู่นะครับ มีสี่ตัวยักษ์ครับ ก่อนลงเป็นสิบเลยนะฮะผมจำได้ นี่ก็โอเคอยู่สี่ตัวยักษ์ถ่ายเห็นบรรยากาศรอบๆแต่ก่อนมีนกแก้วมาคอเสียงเจี้ยวจ้าวกันเต็ม ช่วงนี้น่าจะเก็บเก็บนกเก็บตัวกันหมดแล้วครับ เนี่ยปลาน้อยลงเหลือสี่ตัวใหญ่ตัวหลักไหนเคยเห็นกันใช่ไหมครับ อโลน่าเงินตัวยาวๆเหลืออยู่ตัวเดียวครับนี่ ว่ายไหมเห็นตัวอยู่เนี่ยครับ ก็ยังใหญ่อยู่ครับ ซึ่ง น่าจะเก็บตัวเก็บปลา ก่อนเยอะมากนะเป็นสิบสิบเลยนะอย่างนี้ นี่ครับปูเป้งนะตัวใหญ่เกือบสองเมตรนะเมตรกว่าเกือบสองเมตร เชิญชม บรรยากาศก็ยังสวยเงียบเหงากันคนก็ยังน้อยอยู่ นะครับ ไม่มีนกเกาะตรงคอนนะครับ เงียบ ปลาเห็นไหมใกล้เนี่ยดูเข้าไปดูใกล้ๆเทียบกับคนนั่งดูเลยครับ สองเมตรนะครับ ไม่น้อยนะไม่ใช่เล็กนะฮะตัวใหญ่ นี่เล่นคลิปที่ถ่ายจากระยะไกล ปลาช่อนอเมซอนเนี่ยชื่อ ชื่ออเมซอนที่เขาเรียก ปลาช่อนอาราไพมานะฮะ
โอ้กระเบนยังอยู่
ศัพท์ของเขา ชื่อเพราะ ตัวใหญ่ เคยเลี้ยงอย่างนี้ที่สำคัญมีหลงปลากระเบนยักษ์ปลากระเบนน้ำจืดไทยเนี่ยหางยาวๆเนี่ย ที่อยู่ในเจ้าพระยาที่เป็นข่าวบ่อยๆ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักเมตรนึง แต่เขาโตได้ถึงสองเมตรเลยนะที่ข่าวอาจเจอปลากระเบนราหู ไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแถวบางปะกงอะไรเงี้ยเขาจะอยู่น้ำกร่อยเขาอยู่ได้ทั้งสองน้ำอ่ะ ตัวใหญ่มาก นี่เขาจะมีหลายพันธุ์นะปลาช่อนอเมซอนอาราไพมา มีทั้งอาราไพมาทองอาราไพมาเขียว ถ้าตัวสีทองเนี่ยจะตัวออกขาวๆอย่างเงี้ยใสๆเห็นทอง เหลืองสวย ถ้าเขียวเนี่ยจะออกเป็นเขียวเลยครับนี่ที่เห็นเนี่ยเขียวตัดแดงหางแดง รอยบ้างตามตัวเลยสวยงาม ครับก็ลองชมเนี่ยอะไรมาตัวนี้ก็วิ่งตามเนี่ยตัวนี้สองตัวนี้สีเขียวกับสี ออกขาวขาวขาวทองเงินก็จะนี้ก็เป็น สีเงินเงินตัดทองตัดแดง แต่ก่อนมีสีทอง น่าจะเสียไป ก็ยังสวย ด้วยความใหญ่ นี่ไงถ่ายถ่ายให้เห็นความความยิ่งใหญ่ความใหญ่ของเขา ใหญ่มากแต่ก็เชื่องนะ มันเอื้อมลงไปเล่นไม่ได้แต่มันก็พยายามวิ่งเข้ามาหามันยืนว่ายอยู่ใกล้ๆเลยนะ แต่ขอบตลิ่งเขามีที่กั้นเขาไม่ให้เราเล่นไม่ให้ละเอามือเราไปละ ไปถ่ายระยะนี้เฉยเทียบกับคนหรือคนนั่งอยู่นะครับ ตัวเท่าคน เท่าเด็กผู้หญิงนี่ครับเนี่ย ใหญ่มาก ช่อนอเมซอนอาราไพมา เป็นปลากินปลาปลากินเนื้อนะครับ เวลากินมันดุมากน้ำกับทราย เนี่ยเห็นปลากระเบนก็ว่ายอยู่ตัวเดียวเนี่ยวนอยู่แถว บ่อเล็กไปสักหน่อยแล้วมั้งนะผมว่า ว่ายไปว่ายมาอย่างนี้ นิ่งอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้น้ำลึกสุด น่าจะเป็นจุดที่เขาให้อาหารแล้วก็ไม่ยอมไปไหนอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้คนนะ อย่าไม่ถ่ายให้ติดหน้าคนนะตามกฎหมาย ติดหลังก็ไม่เป็นไร มันชัดๆขยายเห็นชัดๆนะนี่ไงกระเบนเห็นไหมเห็นกระเบนนะครับ ซิ้วอยู่เนี่ย หิวอะสิท่า ใหญ่มาก สวยมากเลย หัวมันเนี่ยปากนี่เท่ากำปั้นกำปั้นผู้ใหญ่ใหญ่ๆเลยครับ นี่ดูปลากระเบนดูปลากระเบน เนี่ยตัวนี้สีเงินตัวออกสีเงินเลยนะครับเนี่ยออกเกือบขาวแล้วเงินเงาวาวแล้วครับ สวยมากสวยมากมากตัวนี้จะออกเขียวเขียวแดง อันนี้จะออกเงินนะครับ เขาเรียกว่าอาราไพมาเงิน silver arapaima ถ่ายไปสนุกในเพลินๆดูเพลินๆไปเรื่อยซิ้วๆของเขาความเชื่องความอะไร ถ่ายปลาที่สนุกความทำให้เราเย็นใจเย็น ไปเจอปลาสวยๆเชื่องๆใหญ่ๆโอ้โหน่าถ่ายมันต้องวิ่งมาถ่าย มาให้โอกาสตามมาดูครับผมเป็นคนชอบปลาอยู่แล้วด้วย เคยเลี้ยงสมัยก่อนตอนเด็กๆซื้อตัวสองสามพันนะครับตัวเล็กๆคืบเดียวตัวนี้ซื้อเลี้ยง มันบินบินดุกินไวโตไวพอโตแล้วก็ไม่รู้จะไปปล่อยก็ไปขายต่อเขา ตัวเป็นแสนเนี่ย แล้วแต่ที่ขายถูกที่ได้เป็นแสน ขายไม่ถูกที่ถูกกดราคาขายต่อราคาเก่าก็ได้ ซื้อสองพันห้าขายได้ประมาณสองหมื่น โตขึ้นมาคืบกว่าๆเต็มตู้ตู้ใหญ่ตู้หกสิบนิ้วแล้วก็เลี้ยงไม่ไหวปลามัน พละกำลังแรง กระโดดชนตู้ตุ้มตามตุ้มตามเดี๋ยวแตกไม่ได้ต้องลงบ่ออย่างเดียวพวกนี้โชว์อยู่น้ำให้มองอย่างเงี้ยถึงจะสวย ปลาใหญ่มาก มามุมนี้ครับเห็นชัดๆเลยครับนี่ มันเอื้อมไม่ได้หินมันสูง กันมันไว้เราไว้ มันก็วิ่งเข้ามาชนนิ่งๆอยู่แถวนี้ไม่ยอมไปไหนจอดกันนิ่งๆเหมือนเรือเลยครับตัวเบ้อเร่อเลย ขยายดูเลยเป็นกระเบนอยู่ข้างใต้ตัวเขาเลยครับ เอื้อมไม่ถึงไม่ได้จับตัวเขาเล่นเลยครับ จับไม่ได้ กั้นกระจกไว้ด้านข้างตรงขอบ ใหญ่มากอาราไพมา แล้วสวยก็ด้วยสิ มีปลาเล็กๆพวก ปลาทับทิมให้อาหารเขาแต่ส่วนมากเขาจะกินเขาเขาให้ปลาทูกินกันนะครับปลาตาย เขาเลี้ยงด้วยปลาทูเลี้ยงด้วยปลาตาย ครับก็สุดท้าย ขอขอบคุณที่ติดตามช่อง ลุงปื๊ดห้าเก้าเจ็ดแปดพาไปชม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้เตือนให้ชมคลิปใหม่ๆ จะได้ชมกัน เรื่อยๆนะครับก็จะทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆ ขอบคุณที่ยังติดตามกัน เรื่อยๆครับขอบพระคุณ มากๆครับสาธุสาธุสาธุ